Variables ก็คือตัวแปรนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมทอม VONGUZA นะครับวันนี้ก็จะพามาสร้างนะครับตัวแปรนะครับที่ใช้ในกับการเขียนโปรแกรมพื้นฐานนะครับของ Python นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะสร้างตัวแปรเป็นยังไงบ้างนะครับ แบบง่ายๆนะ เป็นพื้นฐานเพื่อให้เข้าใจหลักการมันเฉยๆนะครับ โอเค ไปดูกัน let's go โอเค เมื่อเข้ามาหน้าโปรแกรมนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวมาจะสร้างตัวแปรกันนะครับในโปรแกรม Python นะครับ วันนี้ผมใช้เป็นเหมือนเดิมนะครับ โปรแกรม PyCharm นะครับ สามารถโหลดมาดูกันได้นะครับ วันนี้จะพา create นะครับตัว Variables นะครับ Variables ก็คือตัวแปรนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ก่อนนะครับ creating variables นะครับ Variables โอเค มาดูกันนะครับ การสร้างตัวแปรนะครับ ก็เมื่อเราสร้างตัวแปรแล้วเนาะ มันเป็นการเก็บค่าเข้าไว้ในชื่อชื่อหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอาไปโชว์นะครับ ซึ่งหลักการวันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างในการเก็บตัวแปร แล้วก็เอาไป print นะครับ print ออกมา ซึ่งคำสั่ง print ก็สอนไปแล้วนะครับในวิดีโอก่อนอันนี้ ซึ่งไปย้อนดูได้นะครับ โอเค มาเลย การสร้างตัวแปรนะครับ เทคนิคหลักที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือต้องสร้างชื่อตัวแปรให้สื่อความหมายนะครับ ไม่ว่าเราจะเขียนโปรแกรมในใช้ในงานหรือว่าในเชิงอะไรเงี้ย เราก็ต้องสร้างให้มันสื่อความหมายเพื่อที่จะเรียกใช้ได้ถูกต้องแล้วก็จำง่ายขึ้นนะครับ เพื่อให้โค้ดไม่ดูแบบยุ่งแบบไม่ซับซ้อนนะครับ โอเค ไปดูกันเลย ซึ่งยกตัวอย่างวันนี้เดี๋ยวจะพายกตัวอย่างทั้งที่เป็นตัวเลขและก็ตัวหนังสือนะครับ ซึ่งตัวเลขหลักการภาษาเขาจะเรียกในเรียกว่า int นะครับ ก็จะมีเยอะมากนะครับที่เป็น int เป็น float เป็นอะไรเงี้ย ก็จะมีจุดทศนิยมมีอะไรเงี้ยให้เรียกใช้เนาะ ส่วนตัวที่เป็นตัวตัวหนังสือหรือว่าเป็น text ก็จะมี string substring อะไรต่างๆ เลือกใช้แค่แบบตัวเดียวก็มีนะครับ หรือว่าเป็นแบบ type ต่างๆ แยกย่อยไปนะครับ วันนี้ก็จะยกตัวอย่างแค่คร่าวๆมานะครับ เอาเป็นตัวเลขก่อนครับ ซึ่งถ้าเราจะเก็บค่าตัวเลขตัวแปรที่เรานึกได้ตอนแรกก็คือ ต้องเป็นคำว่าอะไรนะครับ num ครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขตัวใหญ่ก็ได้นะครับ nums number ก็ได้นะครับ numbers โอเค แล้วก็ใส่เท่ากับนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขเข้าไปเลย อ่ะ ผมจะใส่เลขหกแล้วกัน โอเค ได้แล้ว เราก็อันนี้คือเป็นการเก็บตัวแปรมาแล้วนะครับ ซึ่งคำว่า numbers ตรงเนี้ย อ่า number ก็ได้ อ่าน number ตัวเดียวก็ได้นะครับ number เก็บมาไว้หกนะครับ ซึ่ง number ตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับหกแล้วนะครับ ถ้าเราอยากเอาหกไปโชว์นะครับ เราก็ใช้คำสั่ง print เหมือนเดิมนะครับ print นะครับ print อะไร เราก็จะไม่เขียนหกแล้ว เราจะใช้คำว่า number มาแทนนะครับ ซึ่งเอาชื่อตัวแปรมาใส่ตรง print นะครับ แล้วก็กด run ไปลองดูอ๋ออันนี้ยัง run ตัวเดิม โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยน ต้องมาดูตรงนี้ได้เป็น current file นะไฟล์ปัจจุบัน โอเค กด run ไปเห็นไหมหกมาโชว์แล้ว อันนี้คือในกรณีที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนแค่ค่าตัวเลขตัวเดียวนะครับ หรือเช่นเราจะใส่ตัวเลขเยอะๆไปก็ได้นะครับ แล้วก็ปริ้นไปเลยนะครับ เราเราไม่ต้องมาแก้ตรงปริ้นแล้วนะครับ เราแค่แค่ตัวตัวแปรก็พอนะครับ ซึ่งมันจะมีประโยชน์นะครับในการใช้เขียนโปรแกรมต่อไปนะครับ ต้องสร้างสร้างตั้งให้สื่อความหมายนะครับอ่าตัวแปรต่อไปเดี๋ยวผมจะตั้งเป็น string แล้วกัน s str นะครับ ตั้งชื่อว่าอ่าเต็มๆก็ได้คำว่า str ก็ย่อๆเอานะครับ แล้วก็วิธีการเก็บค่าที่เป็นตัวหนังสือนะครับ หรือว่าเป็น text นะครับ เราก็ต้องใส่ตัว single quote หรือว่าเป็น double quote ก็ยังได้นะครับอ่าเป็น double quote ก็ได้อ่ะเราก็ลองลองดูนะครับ ซึ่งเราเก็บเป็น string ก็ใส่ไปเลยนะครับอ่าผมจะใส่คำว่าอะไรดี python แล้วกันนะครับ python python นะครับ โอเค ลองกด run เพราะว่า run ก็ยังไม่ออกนะครับ เราต้องใส่อ่าเอาตัวแปรมาโชว์ใน print ด้วยนะครับอ่าโอเค ถ้าเรากดอ่าเพิ่มเข้ามาเราจะใช้เครื่องหมาย ถ้าเราใช้เครื่องหมายบวกนะครับ ซึ่งมันใช้ได้หลายกรณีนะ มีบวกกับใส่คอมมาก็ได้นะครับอ่าถ้าเราบวก str จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับบวก str จะเป็นยังไงอ่าซึ่งมันจะ error เพราะเพราะเหตุใดเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วถ้าเราใช้คอมมานะครับ โอเค run อ่า run ออกนะครับ ซึ่งมันเว้นวรรคให้ด้วย ซึ่งเมื่อกี้ทำไมเราเราใช้ตัวบวกไม่ได้ เพราะว่านะครับ มันอยู่คนละชนิดกัน ชนิดกันก็คือ ตัวนี้ str เนี้ยเป็น text จะมาบวกกับที่เป็นตัวเลขไม่ได้ แต่ถ้าเราเป็นบวกกับตัวตัวเลขได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเรา str บวก อ่าโอเค ถ้าเป็นแบบ number ใช่ไหม แล้วก็บวก number อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวแปรบวกตัวแปรด้วยกันเอง ตัวเนี้ยมันก็จะมีค่าเท่าไหร่ ก็คือ number บวก number ก็จะกลายเป็น สิบ เห็นไหม เพราะเนี้ยมันใช้ค่าของ ห้า บวก ห้า นะครับ แต่ว่ามาบวกกับตัวหนังสือ text มันก็จะไม่ได้นะครับ เราก็ต้องใช้ comma แทน อะไรอย่างนี้นะครับ หลักการก็ประมาณนี้ครับ การสร้างตัวแปรแล้วก็เอามาเรียกใช้อะไรเงี้ย มันก็จะมีอีกอีกหลายรูปแบบนะครับในการเก็บตัวแปรอะนะครับพูดถึงตัวเลขแล้ว ถ้าเราอยากได้ตัวเลขนะครับ ที่เป็นตัวอะไร ที่เป็นจุดทศนิยมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองสร้างตัวแปร number อ่ะ underscore อะไรดี underscore สอง หนึ่งก็ได้เพื่อให้มันซ้ำกันนะครับ ชื่อตัวแปรนะครับ สำคัญเลยห้ามชื่อซ้ำกันนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น int ใช่ไหม จริงๆเราใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็น int int ต้องใส่ตรงนี้เนาะ int นะครับ ใส่ int เข้าไปก่อน ตรงนี้จะใช้คำว่าใช้ float แล้วกันจุดทศนิยมนะครับ ใช้ float โอเค เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กัน อ่า number นะครับ อ่าใช้เป็น number หนึ่งแล้วกันจะได้ไม่งง number หนึ่ง เราจะไม่บวกนะครับ เราจะให้มันโชว์คนละคนละอันกัน แล้วก็ต้องใส่คอมมานะครับ แล้วก็ number สอง กด run ดู เห็นไหมครับ จะได้ ห้า จุดกับ ห้าจุดห้า ถ้าเราอยากให้มันแบบโชว์คนละบรรทัดกัน ก็ไม่ยากเลย เราก็ใช้เป็นอย่างนี้นะครับ เราจะใช้เป็น backslash n อย่างนี้ แล้วก็กด run ไป ก็จะโชว์คนละบรรทัดนะครับ แต่จริงๆ ตรงนี้เราไม่ต้องใช้ก็ได้ โอเค ถ้าเราอยากให้มันโชว์คนละบรรทัด มีวิธีหนึ่งง่ายๆเลย แล้วก็สั่งปริ้นมันไปแบบคนละบรรทัดเลย จะได้แบบง่ายๆนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค มาละ เห็นไหม นี่แหละวิธีการทำงานของตัวแปร เก็บตัวแปรมาแล้วก็มาเรียกใช้หรือว่าให้ตัวแปรมันทำการมีเงื่อนไขชิ้นต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเงื่อนไขถึงเดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปต่อไปนะครับ นี้เป็นพื้นฐานในการใช้ของตัวแปรนะครับ หรือว่าการสร้างตัวแปร variables นะครับ ก็ง่ายๆก็ประมาณนี้ครับ เอาแบบหลักๆคร่าวๆนะให้เข้าใจนะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับกับการสร้างตัวแปรนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำมาแบบคร่าวๆนะครับ ให้ผู้ที่เริ่มต้นหรือว่าเบสิกนิดนึงนะครับ ไว้ดูนะครับ เดี๋ยวอาจจะ advance ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็แบบเล่าเทคนิคแล้วก็เล่าหลักการคร่าวๆนะครับ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ ติดตามคลิปต่อไปด้วย โอเค ไปกัน let's go.